สวัสดีค่ะพบกับรายการคนคุยข่าวนะคะกับดิฉันสุธาวรรณโอสถเจริญค่ะวันนี้นะคะประเด็นข่าวที่น่าสนใจจะสามารถนำมาให้ทุกท่านได้ติดตามรับชมกันค่ะทุกช่องทางของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นช่อง สิบเอ็ด NBT ภาคกลางนะคะแล้วก็ช่องทางออนไลน์ Facebook TikTok YouTube คนคุยข่าวประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจประเด็นที่ทุกท่านต้องรู้และควรรู้เราจะนำไปให้ทุกท่านนะคะเสิร์ฟทุกท่านถึงบ้านผ่านช่องทางออนไลน์และช่องทางที่เป็นช่องทางทีวีแบบนี้แหละค่ะเอาละค่ะประเด็นแรกของเราในวันนี้เนี่ยนะคะเรียกได้ว่าเป็นประเด็นที่ ผู้โดยสารหรือคนที่จำเป็นที่จะต้องเดินทางนะคะโดยใช้เครื่องบินเนี่ยในการเดินทางเตรียมเฮเลยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเวลาที่ดิฉันเห็นเพื่อนๆนะคนใกล้ตัวเราเนี่ยค่ะได้มีการเดินทางไปยัง จังหวัดอื่นๆนะคะในประเทศไทยรวมถึงนะคะต่างประเทศเนี่ยมักจะประสบกับปัญหานะคะเที่ยวบินดีเลย์หรือบางครั้งเนี่ยนะคะยกเลิกเที่ยวบินกระทันหันนะคะทำให้ผู้โดยสารเองเนี่ยได้รับผลกระทบตอนนี้ค่ะเริ่มแล้วนะคะเครื่องบินดีเลย์เทผู้โดยสารสายการบินต้องชดเชยนะคะไปดูประเด็นนี้กันสำหรับคนที่ชื่นชอบการท่องเที่ยวรวมถึงคนที่ต้องใช้เครื่องบินในการสัญจรไปมานะคะว่ากรณีนี้เนี่ยสายการบินต้องทำการชดเชยให้กับผู้โดยสารอย่างไรบ้างกรณีไหนบ้างนะคะสาระสำคัญค่ะของกบร.ฉบับที่หนึ่งศูนย์หนึ่งนะคะเขาบอกว่าข้อหนึ่งเนี่ย คุ้มครองสิทธิในเที่ยวบินระหว่างประเทศสายการบินนะคะต้องนะต้องดูแลผู้โดยสารและชดเชยกรณีเที่ยวบินล่าช้าเที่ยวบินถูกยกเลิกนะคะแล้วก็ปฏิเสธการรับขนเช่นไม่มีที่นั่งอ่ากรณีนี้ถ้าเกิดใครประสบปัญหานะคะเที่ยวบินหรือว่าสายการบินต้องชดเชยผู้โดยสารนะคะไม่มีการอ่าเราไม่รับผิดชอบนะดีเลย์ก็ดีเลย์ไปเดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้วนะคะข้อสองเที่ยวบินล่าช้าบนภาคพื้นนะคะกรณีที่ผู้โดยสารเนี่ยรออยู่ในเครื่องบินเรียบร้อยแล้วแต่ ได้รับนะคะการดูแลขั้นพื้นฐานสิทธิ์ในการลงจากเครื่องบิน อันนี้เป็นกรณีถ้าจำเป็น อันนี้ก็ต้องมีการชดเชยเช่นเดียวกันนะคะไปดูกันต่อนะ อันนี้ถือว่าเป็นสิทธิ์เนาะ เป็นสิทธิ์ที่เราต้องรู้ ถ้าเกิดวันหนึ่งเนี่ยเราต้องต้องเดินทางโดยเครื่องบินแล้ว เกิดกรณีดังกล่าวเหล่านี้เนี่ยนะคะ เราสามารถเรียกร้องสิทธิ์ตรงนี้ได้ค่ะ สาม ค่ะ การปฏิเสธการรับขน หากมีการขายตั๋วเกินจำนวนที่นั่ง ผู้โดยสารนะคะมีสิทธิ์ขอคำชดเชยตามกฎหมายนี่นะคะ เห็นไหมคะว่าเป็นสิทธิ์ที่เราต้องรู้ ถ้าเกิดว่าไปประสบเหตุ เกิดเจอปัญหาดังกล่าวเหล่านี้เนี่ยนะคะ อ้างได้เลยนะคะ อ้างได้เลยถึงกบรฉบับที่หนึ่งศูนย์หนึ่ง เขาจะก็จะมีในเรื่องของข้อกฎหมายที่ดูแลสิทธิของผู้โดยสารทั้งหมดเลยนะคะ ข้อที่สี่ว่ายังไงบ้าง การแจ้งข้อมูลการเดินทางอย่างชัดเจนนะคะ ต้องแจ้งสิทธิ์ของผู้โดยสารให้ข้อมูลครบถ้วนทั้งก่อนและระหว่างการซื้อตั๋ว บางคนบอกว่าอ้าวซื้อไปเลยซื้อไปเลยมีสิทธิ์อย่างนั้นอย่างนี้ แต่ว่าในบางครั้งเนี่ยต้องเป็นหน้าที่เนาะของสายการบินนะของเคาน์เตอร์ขายตั๋วเนี่ยต้องแจ้งด้วยนะว่าอ่าถ้าเกิดว่ามีกรณี flight delay นะมีการยกเลิกเที่ยวบินเนี่ย ผู้โดยสารที่ซื้อตั๋วกับเรา จะได้รับสิทธิ์ยังไงบ้าง จะได้รับการชดเชยอย่างไรบ้าง อันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่สายการบินแล้วก็เคาน์เตอร์ขายตั๋วต้องแจ้งให้ผู้โดยสารได้รับทราบเช่นเดียวกัน ข้อห้าค่ะ ห้ามเพิ่มบริการเสริมโดยไม่ได้รับความยินยอมนะคะ สายการบินต้องขออนุญาตก่อนเพิ่มบริการที่มีค่าใช้จ่าย เช่น เลือกที่นั่งโหลดสัมภาระแบบนี้ต้องมีการแจ้งให้ทราบก่อน บางครั้งเนี่ยนะคะ เวลาที่เราจองตั๋วเครื่องบินเนาะผ่านช่องทางออนไลน์เนี่ยเขาก็จะมีช่องให้เราติ๊กว่าเราอยากเพิ่มน้ำหนักกระเป๋าหรือเปล่า เราอยากเลือกที่นั่งได้หรือเปล่า หรือว่า เราอยากได้อาหารระหว่างไฟล์ที่เราเดินทางหรือเปล่า แบบนี้เนี่ยเราต้องมีสิทธิ์เป็นผู้เลือกเองนะ สายการบินหรือขั้นตอนในการจองตั๋วไม่มีสิทธิ์ที่จะ เอาสิ่งเหล่านี้ให้เราโดยที่เราไม่รู้แล้วบวกนะเป็นค่าเดินทางนะบวกเป็นค่าตั๋วเพิ่มแบบนี้ไม่ได้ เราต้องติ๊กเป็นผู้ติ๊กเอง แล้วก็ได้รับความยินยอมจากเราผู้โดยสารเท่านั้นนะคะอ่ะอันนี้เป็นการคุ้มครองเนาะข้อหกอะไรบ้าง การลดชั้นบริการนะคะ หากเกิดการลดชั้นบริการต้อง ดำเนินการตามข้อกำหนด แล้วก็ชดเชยตามสิทธิ์ด้วยเนาะวันหนึ่งเราอาจจะจองชั้น Business ไป แต่ว่าด้วยอะไรก็แล้วแต่ ลดชั้นของเรามา Economic นะคะ ฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยเวลาที่ลดชั้นบริการปุ๊บเนี่ยต้องรีบแจ้งให้กับผู้โดยสารทราบ แล้วก็ต้องมีการเยียวยา มีการชดเชยตามสิทธิ์ที่ผู้โดยสารควรที่จะได้รับนั่นเองอ่ะไปดูข้อที่เจ็ดนะคะว่ามีอะไรอีกบ้าง การบังคับใช้และบทลงโทษนะคะสายการบินที่ไม่ปฏิบัติตามอ่าอันนี้เป็นบทลงโทษแล้วนะคะจะต้องมีการลงโทษโดย แคท นะคะ ซี เอ เอ ที เนี่ยนะคะจะต้องมีการตรวจสอบแล้วก็ประเมินการดำเนินการอย่างเข้มงวดด้วยอย่าลืมว่าสายการบินเนี่ยเขาจะมีองค์กรที่ชื่อว่า แคท เนี่ยนะคะเป็นตัวมอนิเตอร์อีกทีหนึ่ง ว่าถ้าหากคุณไม่ปฏิบัติตามข้อกำหนดต่างๆยิ่งกรณีนี้คือการชดเชยเนาะความเสียหายที่เกิดขึ้นจากเที่ยวบิน delay การเทผู้โดยสารเนี่ยนะคะ จะต้องใช้กฎหมายตัวนี้ในการบังคับแล้วถ้าไม่ปฏิบัติตามเนี่ยนะคะ แคท เขาก็จะมีการตรวจสอบแล้วก็จะมีการประเมินการดำเนินการอย่างเข้มงวดเลยตรงนี้ถือว่าเป็นสิทธินะของผู้โดยสารทุกท่านที่จะทราบเอาไว้หากเกิดกรณีดังกล่าวนะคะท่านจะได้มีการอ้างอิงถึงกฎหมายตรงนี้ได้เนาะเพื่อเป็นการรักษาสิทธิ์ตนเองนะคะท่องเที่ยวจะได้มีความสุขจะได้ไม่ต้องไปหัวเสียเวลาเครื่องบินดีเลย์หรือว่าโอ้โดนเทผู้โดยสารนะ จะไปเที่ยวซะหน่อยปรากฏว่าอ้าวสายการบินยกเลิกอ่าแบบนี้ ตั๋วที่จองไว้ที่พักที่จองไว้สถานที่ท่องเที่ยวที่จองไว้เท่ากับว่ากลายเป็นการไปเที่ยวครั้งนั้นเนี่ยไม่มีความสุขเลยก็ว่าได้ฉะนั้นนะคะเริ่มแล้วค่ะเครื่องบินดีเลย์เทผู้โดยสารสายการบินต้องชดใช้นะคะประเด็นต่อไปกันต่อค่ะ นี่นะคะเป็นว่าเป็นกรณีที่จะมองว่าเป็นเรื่องดีก็ดีเช่นเดียวกันแต่ว่าเราก็ไม่อยากจะให้มันเกิดขึ้นหรอกในกรณีของไข้หวัดนกเนาะเขาบอกว่าไทยลุ้นส่งออกไก่เพิ่มขึ้นนะคะหลังประเทศบราซิลเจอกับภัยไข้หวัดนกอ่าทีนี้นะคะก็ต้องบอกว่าพี่น้องเกษตรกรที่ได้มีการทำฟาร์มไก่เนาะก็อาจจะมองว่าเป็นทิศทางที่ดีเพราะว่าไทยเนี่ยก็จะได้มีการเพิ่มปริมาณในการส่งออกไปยังจีนไปยังสหภาพยุโรปมากยิ่งขึ้นเนาะอ่ะดูสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นสถานการณ์ลักษณะไหนนะคะ บราซิลค่ะพบการระบาดของไข้หวัดนกชนิดรุนแรงในฟาร์มแห่งหนึ่งที่ได้รับการยืนยันแล้วด้วยอย่างเป็นทางการนะคะแล้วก็จีนสหภาพยุโรปเนี่ยซึ่งต้องบอกว่าเป็นประเทศคู่ค้าใหญ่แล้วก็สำคัญจึงออกมาตรการนะคะในการระงับการนำเข้าเนื้อไก่จากบราซิลชั่วคราวนะจากสถานการณ์ไข้หวัดนกที่บราซิลที่เกิดขึ้น ตลาดใหญ่ๆบอกอ่ะท่านั้นพอก่อนเบรกไว้ก่อนเพราะว่าเราก็ไม่อยากที่จะเข้าไปเสี่ยงในเรื่องของการปนเปื้อนฉะนั้นเนี่ยอาจจะลดปริมาณการนำเข้าเนื้อไก่จากประเทศบราซิลไว้ก่อนจริงๆแล้วเนี่ยประเทศบราซิล ส่งออกเนื้อไก่นะคะให้กับจีนให้กับสหภาพยุโรปเนี่ยเป็นเบอร์หนึ่งเลยแต่ขณะนี้เนี่ยนะคะอย่างที่บอกเนี่ยปริมาณนะคะ เจ็ด แสนเก้าหมื่นสามพัน ตันนะในปีที่ผ่านมาคิดเป็นเกือบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของการส่งออกทั้งหมด ถือว่าเป็นตลาดใหญ่ แต่สิ่งที่เขาเจอเนาะอย่างที่บอกว่าเจอเป็นภาวะของไข้หวัดนก แล้วก็ได้รับการยืนยันเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าเกิดจริง ฉะนั้นจึงมีการชะลอการส่งออกไปยังประเทศจีน แล้วก็สหภาพยุโรปไว้ก่อนนะคะ ทีนี้มันก็จะเอื้อเนาะต่อการมีโอกาสของประเทศไทยอย่างไร จากสถานการณ์นี้เนี่ยนะคะก็จะเปิดโอกาสให้ไทยเนี่ยสามารถที่จะขยายตลาดเนื้อไก่ รองรับคำสั่งซื้อที่อาจจะเปลี่ยนทิศทางมายังไทยได้นะ บราซิลเบรกไว้ก่อน ก็เลยต้องมองหาตลาดต่อไป นั่นก็จะมุ่งหมายมาที่ประเทศไทยนะคะ ซึ่งประเทศไทยเนี่ย ถามว่าเคยเกิดโรคไข้หวัดนกไหม เคยนะคะ เคยแต่ว่าเมื่อประมาณ สิบ ปีที่ผ่านมาละ แล้วก็เกิดแค่เพียงครั้งเดียว หลังจากนั้นเนี่ยไทยเรามีมาตรการ ในการที่จะป้องกันแล้วก็เฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องเนาะ แล้วก็ไม่ได้มีการเกิดไข้หวัดนกซ้ำนะคะ จึงทำให้ประเทศไทยเนี่ยถือว่าเป็นประเทศที่มีประวัติประวัติดี เพราะว่าสามารถที่จะบริหารจัดการเนาะเนี่ยยอมรับจากนานาชาตินะคะว่าสามารถที่จะ control ดูแล สร้างความเชื่อมั่นนะคะจากประเทศคู่ค้าได้ เพราะว่าตลอด สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่เคยเจอภาวะวิกฤตเกี่ยวกับไข้หวัดนก แล้วก็ไม่กระทบต่อการส่งออกไก่ในปัจจุบันเลยนะคะ ฉะนั้นเนี่ยเขาถือว่าเป็นที่หมายตาหมายใจละของชาติคู่ค้าว่าตลาดต่อไปรองจากบราซิลน่าจะเป็นที่ประเทศไทยนะคะ ไปดูกันต่อ มาตรการป้องกันไข้หวัดนกของไทยเป็นอย่างไรบ้าง ระบบความปลอดภัยทางชีวภาพนะคะ ตลอด สิบ ปีที่ผ่านมาหลังจากที่เราเกิดไข้หวัดนกครั้งแรกนะคะ ทางด้านกรมปศุสัตว์เองแล้วก็หน่วยงานภาครัฐต่างๆเนี่ยก็พยายามวางมาตรการเนาะให้เป็นระบบเพื่อที่จะเป็นการสร้างความเชื่อมั่นแล้วก็ ไม่ให้เกิดไข้หวัดนกซ้ำนั่นก็คือระบบความปลอดภัยทางชีวภาพ ควบคุมการเข้าออกฟาร์มนะคะทำความสะอาดอย่างสม่ำเสมอฆ่าเชื้ออุปกรณ์และยานพาหนะ และที่สำคัญคือการห้ามนำสัตว์จากพื้นที่เสี่ยงเข้าฟาร์ม จัดการมูลสัตว์และซากสัตว์ปีกอย่างถูกสุขลักษณะ อันนี้เป็นมาตรการนะคะ เบื้องต้นที่เราได้มีการจัดการแล้วก็ทำให้ฟาร์มทั่วประเทศเนี่ยปฏิบัติตามนี้นะคะ ต่อไประบบ compartment นั่นก็คือระบบฟาร์มปิดนั่นเอง ควบคุมตั้งแต่โรงงานอาหารสัตว์ไปจนถึงโรงงานแปรรูปนะคะ ติดตามสุขภาพสัตว์ปีกต่อเนื่องนะคะ เป็นมาตรฐานฟาร์มปิดก็คือว่าเราจะไม่มีการปล่อยไก่ให้เดินออกไปนอกจากฟาร์ม อยู่ในฟาร์มปิดเลย เข้าออกก็ต้องได้รับการฆ่าเชื้อ อ่ะ อันนี้เป็นระบบฟาร์มปิดนะคะ ระบบ compartment ไปกันต่อค่ะ การเฝ้าระวังสุขภาพสัตว์ปีกทั้งเชิงรุกและเชิงรับนะ มีการตรวจสุขภาพสัตว์ประจำปี หากนะเจอสัตว์ที่ต้องสงสัย มีอาการป่วย หรือว่าพบการตายแบบผิดปกติเนี่ยนะคะ เจ้าหน้าที่ฟาร์ม เกษตรกรต้องรีบแจ้งเลยภาครัฐให้เข้ามาดำเนินการให้เข้ามาตรวจสอบ และที่สำคัญค่ะการให้ความรู้นะกับพี่น้องเกษตรกรนะคะให้มีการรู้จักเฝ้าระวัง ให้รู้จักนะคะการเกิดโรคว่ามันเป็นยังไงนะคะดูอาการของไก่เบื้องต้นให้ได้นะคะแล้วก็ทำงานประสานกันระหว่างภาครัฐภาคเอกชนนะคะในการร่วมมือกันป้องกันสกัดกั้นไข้หวัดนกที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะมาตรการต่างๆเหล่านี้ถือว่าสำคัญนะคะเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับประเทศคู่ค้าได้นะคะสี่การควบคุมการเคลื่อนย้ายสัตว์ปีกนะคะมีการตรวจสอบการเคลื่อนย้ายอย่างเข้มงวดงด นำเข้าสัตว์ปีกและผลิตภัณฑ์จากประเทศที่พบการระบาดนะอันนี้เน้นย้ำว่าสำคัญมากนะคะอย่าเห็นว่าราคาถูกนะเอ๊ะเจอแหล่งที่เป็นไก่ราคาถูกนำเข้ามาบางทีเนี่ยอาจจะ มีเชื้อแฝงมาก็ได้นะคะมาตรการต่อไป การทำลายสัตว์ปีกในกรณีสงสัยว่าเป็นโรคนะคะในพื้นที่เสี่ยงนะแล้วก็พื้นที่เกี่ยวข้องทางระบาดวิทยาฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเหตุขึ้นมามีการตายของไก่ปริมาณมากๆแบบไม่ทราบสาเหตุนะคะทางฟาร์มก็จะประสานไปยังกรมปศุสัตว์เนาะต่างๆมากมายนะคะให้ลงมาดูลงมาตรวจสอบให้เห็นว่าให้มีการชี้ชัดว่าตกลงไก่ตายเพราะอะไรถ้าเกิดนะเป็นไข้หวัดนกเนาะก็จะมีการมาตรการในการที่จะกำจัดซากไก่เหล่านั้นต่อไปเพื่อไม่ให้เกิดการระบาดในวงกว้างอีกนะฉะนั้นเนี่ยมาตรการที่ดำเนินการมาเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับประเทศคู่ค้าและเขาก็ยอมรับว่าประเทศไทยเนี่ยบริหารจัดการเรื่องนี้ได้ดีฉะนั้นเนี่ยนะคะในวิกฤตก็คือบราซิลเจอไข้หวัดนกแต่ก็เพิ่มโอกาสให้กับประเทศไทยในการที่เราจะสามารถขยายตลาดส่งออกไก่ไปยังประเทศจีนแล้วก็สหภาพยุโรปได้อันนี้ก็เป็นทิศทางนะคะการส่งออกไก่ของประเทศไทยในปัจจุบันนั่นเองค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวช่วงนี้นะคะพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้ากลับมาติดตามรายการคนคุยข่าวกันต่อค่ะ
พี่ครับพี่ครับพาผมไปเช็คผลโอเน็ตหน่อยนะพี่ด่วนเลย
แท็กซี่ ส่งฉันไปเช็คเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดหน่อยสิ
ผมก็รีบไปเช็คเครดิตบูโรไปส่งผมหน่อย
นุ่มนุ่มช่วยพาลุงไปเช็คยอดเงินสมทบชราภาพหน่อย
เอางี้ ไปพร้อมกันหมดนี่แหละ ฮะ ไปด้วยทางรัฐ ทางรัฐ ทางรัฐ
ทางรัฐแอปพลิเคชันใหม่ที่จะทำให้ชีวิตคุณง่ายขึ้นติดต่อหน่วยงานรัฐสะดวกปลอดภัย เชื่อมโยงบริการของภาครัฐ เร็วง่ายครบจบทุกเรื่องรัฐ ทางรัฐถึงรัฐช่องทางเดียวง่ายจบครบทุกช่วงวัย โหลดเลย
ร่วมพัฒนาโดย สำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัล องค์การมหาชน
ประเทศไทยจะเห็นอะไรในอนาคตกับกลุ่มของอาเซียนเองนะคะ
การท่องเที่ยวอาเซียนนะคะเราก็มีการส่งเสริมให้ประเทศไทยเป็นอาเซียน Tourism Hub นักท่องเที่ยวกลุ่มนี้จะสามารถเดินทางเข้ามาประเทศไทยค่อนข้างง่ายไม่ว่าจะทางบกทางอากาศทางเรือหรือทางรางส่งเสริมให้มีการเดินทางเข้ามาเข้ามาจับจ่ายใช้สอยในแหล่งท่องเที่ยวที่พักร้านอาหารสถานประกอบการต่างๆกิจกรรมท่องเที่ยวต่างๆนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ให้ความสนใจเดินทางเข้ามาประเทศไทยเดินทางเข้ามาจังหวัดเพชรบุรีเพื่อที่จะสร้างเม็ดเงินสร้างรายได้ให้กับจังหวัดเพชรบุรีและก็ประเทศไทยได้อย่างเป็นอย่างดีเลยค่ะ
การเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในภาคอุตสาหกรรมการผลิตเราจะได้พันธมิตรในการผลิตได้ความรู้ได้ประสบการณ์และสิ่งสำคัญคือได้รายได้เข้ามาสู่ประเทศไทยอย่างมากนี่คือการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนของภาคอุตสาหกรรมในประเทศไทยผมอยากให้ประชาคมอาเซียนได้ตระหนักเรื่องนี้อย่างมากเรามาร่วมมือกันเพื่อประโยชน์สูงสุดของชาวอาเซียน
อาเซียน
หนึ่งวิสัยทัศน์
หนึ่งเอกลักษณ์หนึ่งประชาคม
หนึ่งประชาคม
เด็กๆไปผจญภัยและเมื่อถึงเวลา
เวลาเลยเหรอครับ
ก็ถึงเวลาเที่ยวกันต่อแล้วไงครับ
ไปต่อความอบอุ่น ต่อความสุขกับธรรมชาติและผู้คน ต่อบุญ ต่อทาน หรือทานต่อ ต่อด้วยแคร์ร่างกาย
แครอทด้วยครับ
ต่อความอร่อยในแบบที่พึงพอใจ
พกรอยยิ้มแพ็คความใส่ใจ
เที่ยวแบบดูแลกันต่อไปให้ความ Amazing ของเมืองไทยได้ไปต่อ
มาติดตามรับชมรายการคนคุยข่าวกันต่อค่ะ ประเด็นนี้ต้องฝากเตือนนะคะ กลุ่มสูงวัย โดยเฉพาะข้าราชการบำนาญนะ เป็นมิจฉาชีพรูปแบบใหม่เนาะจริงๆก็ถือว่าไม่ใหม่เพราะว่ามีการหลอกลวงแบบนี้เนี่ยนะคะมานานแล้วแหละ แต่ทีนี้เนี่ยมาเน้นย้ำกันอีกทีนึงสำหรับคนที่อดีตเคยรับราชการเนาะแล้วก็ตอนนี้เกษียณอายุราชการเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เตือนผู้รับบำนาญอย่าหลงเชื่อเอกสารราชการปลอมที่ตอนนี้ว่อนโซเชียลเลยนะคะ โดยเฉพาะช่องทางไลน์เนี่ยโอ้โหส่งต่อกันมันมากเลยนะคะ แต่ตรวจเช็คสักนิดนึงว่าเป็นข้อมูลที่ถูกต้อง เป็นข้อมูลที่เป็นข้อมูลจริงหรือเปล่านะคะ แต่เบื้องต้นนะคะ ได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งเชื่อต้องพิสูจน์ให้ได้ก่อนว่าว่าเป็นข้อมูลจริงหรือไม่ ไปดูกันค่ะประเด็นนี้ค่ะเขาหลอกลวงกันยังไงนะคะ มีการแอบอ้างชื่อของกรมบัญชีกลางค่ะคุณผู้ชมคะมิจฉาชีพจะใช้ชื่อของกรมบัญชีกลาง ผู้บริหารหรือว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยแล้วก็ทำการส่งไลน์นะคะ ผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์นี่แหละ เพื่อหลอกลวงให้ผู้เสียหายเนี่ยนะคะ กดเข้าไปกรอกข้อมูลส่วนตัวจนกระทั่งทรัพย์สินเนี่ยสูญหายไปนะบางทีบอกว่าโอ้โห ทำไมผู้เกษียณอายุราชการหรือว่ากลุ่มสูงวัยจึงเป็นเป้าหมายในการหลอกลวงเนาะเพราะอะไรคะ ผู้เกษียณอายุราชการเนาะอยู่บ้านเฉยๆละมีเวลาว่างในการเล่นโซเชียลอีกทั้งยังมีเงินเก็บด้วยอยู่ในบัญชีไม่ค่อยได้ใช้อะไรหรอกเงินเก็บมาตลอดการทำงานเก็บไว้เป็นก้อนใหญ่ๆเอาไว้ใช้บั้นปลายชีวิตนี่แหละคือเป้าหมายสำคัญที่จะทำให้กลุ่มมิจฉาชีพเนี่ยเลือกกลุ่มสูงวัยเพื่อเข้าไปหลอกลวงเงิน หลอกลวงแบบไหน ใช้เอกสารปลอมเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือรูปลายเนี่ยอาจจะใช้เป็นรูปของตาโลโก้กรมบัญชีกลางก็ได้หรืออาจจะเป็นโลโก้ของคนใส่ชุดข้าราชการก็ได้สุดแล้วแต่ที่มิจฉาชีพจะคิดได้เนาะเช่นบัตรประจำตัวเจ้าหน้าที่ปลอมนะคะหนังสือราชการปลอมที่อ้างว่าเกี่ยวข้องกับภารกิจของกรมบัญชีกลางอันนี้ต้องพึงระวังนะคะบางคนบอกว่าโอ๊ยได้รับไลน์จากกรมบัญชีกลางตกใจมันจะเกี่ยวอะไรกับเงินบำนาญบำเหน็จของเราหรือเปล่าเกี่ยวอะไรกับเงินสำหรับทายาทเราหรือเปล่าตรวจเช็คสักนิดหนึ่งนะคะเอกสารปลอมที่พบล่าสุดนะคะก็เกี่ยวกับการทำบำเหน็จตกทอดนะคะโดยปลอมเอกสารเพื่อให้ข้าราชการบำนาญเนี่ยทำการตรวจสอบนะพิมพ์ข้อความมาบอกว่าให้ช่วยตรวจสอบหน่อยว่าผู้ที่จะรับบำเหน็จตกทอดเนี่ยทายาทของท่านใช่ผู้นี้หรือเปล่ามีการเปลี่ยนแปลงแบบนั้นแบบนี้หรือเปล่า เราตกใจเนาะกดเข้าไปตรวจสอบนะแบบหนังสือแสดงเจตระบุตัวผู้รับบำเหน็จตกทอดอ่าพาดหัวน่าสนใจนะพาดหัวเหมือนหนังสือราชการจริงๆเลยนะคะด้วยความตกใจแล้วก็คลิกเข้าไป จากนั้นดำเนินการยังไงต่อนะคะพี่น้องประชาชนอย่างที่บอกเนาะพอเห็นว่ามาจากกรมบัญชีกลางมาจากในเรื่องของบำเหน็จตกทอดก็ตกใจ พิมพ์เข้าไปให้รายละเอียดให้ข้อมูลเข้าไปปรากฏว่า สูญเสียเงินในบัญชีไปหมดบัญชีเลยทำงานมาตลอดชีวิตเพื่อจะเอาเงินก้อนนี้นะมาใช้ในช่วงบั้นปลายเนาะปรากฏว่าโดนหลอกลวงไปหมดเขาจึงออกมาเตือนว่ากรมบัญชีกลางนะคะบอกว่าอย่าหลงเชื่อเอกสารหรือข้อมูลใดๆที่อ้างว่ามาจากกรมบัญชีกลางหากสงสัยขอให้ตรวจสอบไปยังหน่วยงานต้นสังกัดก่อนเนาะหน่วยงานต้นสังกัดนะคะตรวจสอบว่าเอ๊ะมีการส่งหนังสือตรงนี้มาเนี่ยมันถูกต้องหรือเปล่าหรือตอนนี้เชื่อว่าหลายๆท่านเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้ง่ายขึ้นนะคะเช็คเลยนะคะเบอร์ส่วนกลางของกรมบัญชีกลางโทรเข้าไปสอบถามเลยว่าได้มีการติดต่อเข้ามาแบบนี้เนี่ยมันถูกต้องไหมมันมาจากกรมบัญชีกลางจริงไหมเช็คให้ได้ก่อนนะคะอย่าเพิ่งไปหลงเชื่ออย่าเพิ่งตื่นตระหนกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการติดต่อข้าราชการนะผู้รับบำนาญหรือทายาทในการดำเนินงานเกี่ยวกับการทำบำเหน็จตกทอดหรือภารกิจใดๆย้ำเลยค่ะว่ากรมบัญชีกลางไม่มีหน้าที่นะคะในการที่จะไปติดต่อกับบุคคลเหล่านี้โดยตรงเนาะส่วนใหญ่ก็จะมีการทำหนังสือผ่านต้นสังกัดเนี่ยแล้วค่อยแจกจ่ายไปยังผู้ที่เกี่ยวข้องตามต้นสังกัดนั้นๆแต่กรณีที่มีการติดต่อผ่านไลน์โดยตรงไปถึงตัวผู้นั้นเลยไม่มีนโยบายตามนี้ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ามีไลน์เด้งขึ้นมากรมบัญชีกลางนะคะฟันธงไว้เลยว่ามิจฉาชีพแน่นอนฉะนั้นเนี่ยก็อยากที่จะออกมาเตือนเนาะถึงช่องทางต่างๆถ้าสมมุติว่าเราจำเป็นที่ต้องเช็คข้อมูลสามารถเข้าไปเลยได้ที่นี่นะคะของกรมบัญชีกลาง ดับเบิลยู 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 ดอท ซี จี ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะแล้วก็อย่างที่บอกนะคะว่าสายด่วน โทรไปได้เลยนะคะ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ ศูนย์ นะคะในวันและเวลาราชการนะคะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีไลน์เด้งขึ้นมามี เอส เอ็ม เอส เด้งขึ้นมาหรือว่าในแพลตฟอร์มโซเชียลต่างๆเด้งขึ้นมาติดต่อกับเราว่ามาจากกรมบัญชีกลาง ฟันธงเลยค่ะว่ามิจฉาชีพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะกรมบัญชีกลางออกมาบอกแล้วนะคะว่าเขาไม่มีนโยบายในการที่จะติดต่อกับผู้รับบำนาญกับทายาทกับผู้ที่ได้รับส่วนได้ส่วนเสียโดยตรงนะคะฉะนั้น มิจฉาชีพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เตือนผู้รับบำนาญอย่าหลงเชื่อเอกสารราชการปลอมที่ตอนนี้ได้มีการส่งต่อทางโซเชียลมีเดียค่ะเอาละค่ะและนี่นะคะก็คือทั้งหมดของรายการคนคุยข่าวค่ะประเด็นที่ประชาชนต้องรู้และควรรู้นะคะเราจะมารวบรวมเอาไว้ที่รายการนี้สำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการแล้วค่ะดิฉันลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ